นี่แม่เห็นแล้วนี่ไงเฮ้ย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  หนีไปเร็ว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 ไปกันเร็ว โอ้น้องภพเห็นอะไรลูก เรือเหรอครับ เรือเรือเรือน้องภพบอกเรือโอ้เรือสีฟ้าสีแดงเลยโอ้เรือคนเขาเก็บบัวใช่ไหมข้างในมันเป็นแบบคูล่องน้ำเข้าไปนู่นเลยนะ อุ้ยชนชนชน วันนี้น้องภพมาดูรถบดด้วยนะครับ อ่าน้องภพขึ้นรถบดแล้วเหรอลูก นี่น้องภพป๊าป๊าคิดว่ารถดั้มคันนี้มันจะแบกช้างได้ไหม บรรทุกช้างได้เปล่าตัวนึงอะแม่ว่ามันไหวนะกำลังมันใหญ่โตเลยนะเนี่ยโอ้มีดั้มสองคันเลยนะตรงเนี้ย แม่รู้แล้วที่แม่ถามน้องภพเมื่อกี้นี่มันขึ้นได้จริงๆลูกโอ้ช้างทั้งตัวเลยนะนี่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 แม่เห็นแล้วนี่ไง โอ้ เนี่ยช้างทั้งตัวเลยน้องภพเห็นเปล่า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัวปะติ๋วแค่นี้เองทำไมจะขึ้นไม่ได้เนาะ เฮ้ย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 ป๊าป๊า เฮ้ยแม่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ช้างตัวเล็กอะ มันเป็นช้างตัวใหญ่มากๆเลยบรรทุกช้างในตัวนึงเลย มันมีช้างตัวใหญ่อยู่ในกระบะเนี่ยตัวหนึ่งเลยนะ โอ้ ช้างอยู่ในนี้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวช้างเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าข้างหลังข้างหลังลาวาลาวา ไปเร็วหนีหนีหนีไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปกันเร็วไปกันเร็ว หนีไปทางโน้นหนีไปทางโน้นหนีไปทางรถแมคโครเลยลูก เออหนีลาวาหนีลาวาขึ้นล้อเลยขึ้นล้อรถเกต โอ้ลาวามาไม่ทันแล้ว ลาวามันอยู่บนพื้นตอนนี้น้องภพอยู่สูงแล้วเฮ้ เฮ้ยหนีลาวาเร็ว เฮ้รอดแล้ว